คำว่าสมบัติคำว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นยายจ๋าวันนี้มานั่งคุยในรถสามีเข้าธนาคารแป๊บหนึ่งก็เลยไม่เข้าไปด้วยเนาะเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรก็เลยมานั่งคุยกันดีกว่าเนาะในกรณีไลฟ์สดเมื่อวานที่ยายจ๋าปิดไปเนาะมันก็เป็นความรู้นะคะให้ได้เห็นชัดให้เราไว้ป้องกันตัวยุโรปเราหรือว่าประเทศไหนๆที่เราไปอยู่ควรเพิ่มเติมเอาความรู้ให้มากถ้าเราเข้าไปอยู่แล้วอย่าอยู่นิ่งดูดายนะคะฟัง รอแต่ให้สามีคอยช่วยเหลือตลอดเวลาเพราะชีวิตมันไม่แน่นอน การอยู่ในต่างแดนหนึ่งครอบครัวของเขานะคะพ่อแม่พี่น้องนู่นนี่นั่นตอนที่เราอยู่กับสามีหรือสามีมีชีวิตอยู่เขาอาจจะรักเรานะทำดีกับเราทุกอย่างเนาะ เพราะตอนนั้นมันยังไม่มีเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ ที่เขาควรได้ นะเมื่อวานนะเสียดายมากๆที่ต้องไลฟ์ปิดไลฟ์สดแต่มาฟังวันนี้รู้สึกว่าทุกคน ก็เจอเหมือนกันอาจจะเป็นทางระบบ แต่สุดท้ายแล้วในเมื่อมันขึ้น เตือนแบบนั้นยังไงเราก็ต้องลบเพราะเรามีเกี่ยวข้องกับการสร้างรายได้เนาะของยายจ๋านะคะก็ต้องลบ ยังไงก็ยอมเสียแล้วเรามาทำวิดีโอใหม่ นะคะหันมาคุยกันเนาะน้องได้ขึ้นมาแชร์ในความรู้สึก7 ปีในต่างแดนอยู่กับสามีดูแลครอบครัวเขาทุกอย่าง พูดคุยกับสามีอย่าลืมว่าครอบครัวใครใครก็รักเราเป็นเมียไปอยู่กับเขาเนี่ยเรานี่เป็นส่วนเสริมส่วนหนึ่งนะคะ ในส่วนครอบครัวเขาก็เหมือนครอบครัวของเราเนาะใครมาพูดใครมาติใครจะเชื่อแต่สุดท้ายอยู่ดีๆวันดีคืนดีอายุยังน้อยเกิดมาป่วยหนักรู้ตัวเองว่าแย่แล้วป่วยหนัก จะลุกขึ้นมาทำอะไรก็ไม่ได้และหนึ่งสิ่งที่เขาห่วงหาผู้จัดการมรดกให้กับเมียสร้างพินัยกรรมให้กับเมียทำผู้จัดการมรดกให้กับเมียเพื่อที่จะช่วยเหลือเมียเพราะความเชื่อใจคิดว่าครอบครัวเขาซื่อตรง นะคะฟังนะคะฝรั่งตายแล้ว ทำอะไรไม่ได้ผัวเรารู้เชื่อใจเลย 100% เขารักทั้งสองฝ่ายเขาก็แบ่งให้ซื่อตรงแต่คำว่าผู้จัดการ มรดกเนี่ยเขาจะซื่อตรงกับเราแค่ไหนนะคะ เสียดายมากๆการที่อยู่กับเขาเราไม่ได้รู้เราต้องอยู่ในขอบกรอบขอบเขต เชื่อเขาทุกอย่างในการที่เขาบอก และคำพูดหนึ่งที่ยายจ๋าฟังแล้วเสียใจมากๆตรงที่ว่าสามีเสียเราทำอะไรไม่ได้เลยทุกอย่างฝ่ายครอบครัวเป็นคนเดินเรื่อง แล้วก็ไม่ให้เราไปด้วยในสิทธิ และมีหนึ่งสิ่งคือเอากระดาษมาให้เซ็น พี่น้องขาไม่ว่าอยู่ประเทศไหนๆปัจจุบันเรามีแอปย้ำนะคะเรามีแอปแปลภาษาทุกในโทรศัพท์ของเราอย่าเซ็นโดยเด็ดขาดแม้เขาจะโกรธหรือจะโมโหก็ตาม เราไม่รู้ว่ากระดาษนั้นเป็นเพราะอะไรนะคะหนึ่ง บัตรธนาคารของสามีเอาจริงสิทธิที่ มากกว่าใครก็คือเมียที่ถือได้นะคะถ้าเรารู้รหัสนู่นนี่นั่นเนาะการปิดระงับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้น จากตัวเราต้องเดินไปควบคู่กับเขานะคะญาติ นะผัวเนี่ย เขารักเรานะเขาตายหนีเรา แล้วญาติการที่บอกว่าเธอต้องเซ็นกระดาษตัวนี้ให้กับฉันเพื่อฉันที่จะไปปิดธนาคารนู่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างเราทำไม่ได้ถ้าเขาซื่อตรงเราก็ต้องเดินไปกับเขาพร้อมกับเขา นะคะอย่าได้เชื่อใจ เสียใจยอมรับคำนี้ทุกคนเสียใจแต่ต้องใช้สติให้มากอย่าเสียใจนานแล้วเราจะเสียเปรียบ นะเคสหลายๆคนเนาะอย่างยุโรปเรา สามีตายลูกเลี้ยงบอกว่าโอ้เธอเสียใจเธอพักเธอเซ็นกระดาษใบนี้ให้กับฉันนะเดี๋ยวฉันจะจัดการให้เธอไม่ต้องกลัวเลยฉันทำให้ทุกอย่างอ่ะผิดพลาดคำว่าเซ็นกระดาษอย่าลืมว่าเขามีสิทธิ์กรอกนู่นนี่นั่นเราไม่ได้เห็นและคำว่า เนาะปีนี้ปีพ.ศ. 2023 แล้วนะคะพี่น้องคะคำว่า เราไม่รู้เราอ่านไม่ออก หยุดใช้ นะหยุดคิด เรามีแอปแปลอย่างน้อยก็ 70-80% ที่เราจะเข้าใจ และเขารีบเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมารีบบังคับเราเซ็นอะไรทั้งนั้น นะคะอย่าโดยเด็ดขาดเนาะ เพราะอะไรรู้ไหมไม่อยากให้ผิดพลาดเราไม่คิดที่จะโกงหรือจะเผื่อ ต้องการทั้งหมดแต่สิทธิของเราอย่าให้เขาได้เอาเปรียบเราถึงแม้เรามาอยู่นี่7 ปี 8 ปียังไม่รู้ภาษาก็ตามนะคะตาม ตัวบทกฎหมายคำว่าทะเบียนสมรสเนี่ยมันก็มีสิทธิ ของเขาในตัว เรารู้ 50% หรือเท่าไหร่ก็ตามเราก็ควรได้ให้มันถูกต้องและเขาก็ควรเคลียร์ทุกอย่างให้กับเราได้รู้เรื่องยิ่งถ้าเราไม่รู้เราต้องหาคนช่วยคนอื่นช่วยยังดีกว่านะคะ คำพูดหนึ่งที่ยายจ๋าน้องพูดว่าเธอจะไปเชื่อเพื่อนมากกว่าคนในครอบครัวคำว่าครอบครัวครอบครัวเขา และหนึ่งสิ่งที่เราถามว่าเซ็นกระดาษอะไรนะแล้วเขาบอกว่าถามทำไมกลัวโกงเหรออันนี้มันออกจากใจถ้าคนซื่อสัตย์หรือคิดที่จะช่วยเราอย่างจริงใจนะ เขาต้องอธิบายทุกเรื่องราวในเมื่อเขาก็รู้ ว่าเราไม่เป็น ภาษา แล้วยิ่งสำคัญถึงจะแม้จะเป็นภาษาก็ตามพี่น้องขาอย่าลืมว่ากระดาษมันเป็นกระดาษเกี่ยวกับตัวบทกฎหมาย เกี่ยวกับ ในประเทศนั้นๆยังไงเราก็ไม่ชัดเจนจะเก่งขนาดไหนนะคะเราก็ต้องหาตัวช่วยอยู่แล้ว แล้วตัวช่วยพื้นฐานขั้นต้นของพวกเราก็คือโทรศัพท์ของเราเองนะเข้า Google เลยนะคะพิมพ์แปลภาษาจากประเทศนั้นภาษานั้นมาหาภาษาไทยไม่ว่าอะไรแปลได้ทั้งนั้นนะคะข้อนี้ควร ขอย้ำอย่าเซ็นโดยเด็ดขาด แล้วอย่าได้เชื่อคำว่าโอเคฉันซื้อตั๋วให้เธอนะเธอไปพักผ่อนได้เลยแล้วเธอเซ็นกระดาษไว้ให้กับฉันเดี๋ยวฉันจะทำนู่นนี่นั่นให้กับเธอไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องกลัวนะเธอไม่ต้องเครียดนะเธอไปบ้านได้เลยอันเนี้ยมองการไกลเลยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคู่ของเรา นะคะไม่ว่าป่วย ยังไม่ทันตาย นะมีคนบอกว่าเธอไปพักเถอะเดี๋ยวฉันดูแลพี่ฉันให้เธอเองนะหรือว่าเกิดการตายขึ้น เห็นเราเสียใจมาก เอาเข้ามา หาเรากอดเราเอาความดีใส่เรา เหมือนกับ หวังดีแต่ประสงค์ร้ายนะคะเพราะเราไปแล้วไม่รู้เขาจะทำอะไรในส่วนนั้นหลายๆคนผิดพลาดเหลือแค่เงินเดือนแม่ไม้ นะเงินสดยังไม่ได้บ้านโดนไล่ออกจากบ้านมันเป็นตัวอย่างที่ทำให้ยายจ๋าได้คุ้นคิดได้มีสติแล้วก็ได้เอามา เล่าสู่กันฟังกับพี่ๆน้องๆป้องกันตรงนี้ไว้เนาะเราไม่ได้ทั้งหมดแต่เราก็ควรได้ในสิทธิของเราที่มันควรได้ตามทะเบียนสมรสแล้วยิ่งการที่เรามาอยู่นี่นานๆ10 ปีนะสิทธิ10 ปีเนาะ20 ปี30 ปีตรงเนี้ยเพิ่มเติมหาความรู้ให้กับตัวเองด้วยเนาะไม่อยากให้ผิดพลาดนะคะคนที่ผิดพลาดไปแล้วก็ขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะก็ได้เป็นบทเรียนให้กับน้องๆเป็นวิทยาทานสิ่งที่ผ่านมาเราอาจจะแก้ไม่ได้เนาะแต่วันนี้นับไปข้างหน้าเราพินิจพิจารณาป้องกันตัวเองกันนะคะทุกคน ครอบครัวผัวรักเรายามสามีอยู่นะแต่พอมองถึงผลประโยชน์เมื่อไหร่ เราอย่าพลาดตรงนี้โดยเด็ดขาด นะเชื่อใจใคร 100% ไม่ได้ถึงแม้เราไม่รู้เราก็เดินได้เอาความกล้า นะและสติค่อยกินค่อยไปหาคนนอกช่วยเหลือยังดีกว่าคนในครอบครัวที่เขารู้ว่าเขามีสิทธิ์ในส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะพลาดขึ้นมาเขาเซ็นรับหมดจบกันเลยพี่น้องเอ้ยว่าแล้วก็ไปนะคะ อากาศครึ้มๆหนาวๆทำไมเข้าไปนานจังเลยสามี <laughs> ไปแล้วค่ะขอบคุณเนาะขอบคุณประสบการณ์นะขอบคุณพี่น้องแล้วก็อยากได้คำแนะนำจากพี่ๆรุ่นใหญ่หรือประสบการณ์ตัวจริงนะคะมาเล่าสู่กันฟังมาเสริมมาเติมมาแก้ไขยังไง ช่วยกันช่วยกันนะคะบ้านยายจ๋าเป็นบ้านของพี่น้องเนาะป้าๆแม่ๆชีวิตเมียฝรั่งทุกๆคน เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงนะคะ เอาประสบการณ์จริงของเรามาแบ่งปันเป็นวิทยาทานเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆด้วยกันค่ะขอบพระคุณล่วงหน้านะคะจับขอโทษขออภัยไหว้มือเดียวเพราะว่ามือนึงจับกล้องเนาะ ไปแล้วค่ะโอ้ยอากาศอึมครึมคักมื้อนี้นะคะเบิ่งข้างนอกเนาะจอดตรงปักกิ่งหน้าอันนั้นเป็นธนาคารแล้วก็เป็นอำเภอนะไม่ได้เพราะว่าเป็นตลาดนัดนะคะดูมาหลองมาแหลงใช่ วันนี้ตลาดนัดนะอากาศหนาวๆ